สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมเล็กนะครับ จะพามาชมที่ดิน ที่แถวแถว สระกระโจมนะครับอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผมตอนนี้นะครับด้านหลังของเราตรงนี้นะครับ จะเป็นสี่แยก นี่นะจะเป็นสี่แยกสระกระโจม แล้วเราก็จะมาเจอปั๊มเอสโซตรงนี้นะครับผม ตรงนี้เป็นถนนทางหลวงหมายเลข33นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ จะขี่ตรงไปทางนี้นะครับ ประมาณจากปั๊มประมาณ2กิโลนะครับผม นี่นะครับ เจอ สี่แยกตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาไปทางอำเภอเลาขวัญนะครับ นี่นะฮะ สี่แยกนี้เราเลี้ยวขวานะครับ ไปทางเลาขวัญนะฮะ ตรงนี้จะเป็นเขตติดต่อกับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับผม ขี่เข้าไป ตรงนี้อีกกิโลกว่าๆนะครับ ครับผมถนนทางนี้นะครับ เป็นถนนลาดยางนะครับ หมายเลข3306นะครับ ขี่เข้าไปตามทางนี้อีกประมาณ1กิโลกว่าๆนะครับ แล้วเดี๋ยวจะถึงแปลงที่ดินนะครับ นี่นะครับผมเรามาถึงแปลงที่ดินกันแล้ว นี่นะ เราอยู่ตรงแปลงที่ดินกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมสลับกล้องด้านนี้ให้ดู นี่นะฮะเป็น ป้ายบ้านหัวเขานะครับ อยู่ติดถนนลาดยางเส้นนี้เลยครับ3306เส้นรอยต่อกับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับผม นี่นะที่แปลงนี้ถนนสาธารณะกว้างอยู่ประมาณ7เมตรนะครับผม พื้นที่สวยนะครับผม ตัวนี้นะครับจะมีแบ่งเป็นแปลงละ2ไร่นะครับ2ไร่ไร่ละ350,000 บาท แล้วก็แปลง5ไร่ไร่ละ400,000 บาทนะครับผม ตัว5ไร่เนี่ย5ไร่ไร่ละ400,000 บาทเนี่ยจะเป็นแปลงหน้านะครับ ที่ติดกับตัวถนนลาดยางเส้นนี้นะครับ มีว่างอยู่1ล็อกนะครับ ก็คือล็อกนี้นะครับ ติดกับตัวถนนลาดยางเส้นนี้เลยนะครับ แปลง5ไร่ไร่ละ400,000 บาทนะครับผม โฉนดพร้อมโอนนะครับผม ส่วนแปลง2ไร่ที่ไร่ละ 350,000นะครับ จะอยู่ด้านหลังแปลงด้านนู้นนะครับ นี่นะครับพื้นที่สวยนะครับผม แปลงนี้ไฟฟ้าก็มีขยายเข้ามาแล้วนะครับน้ำไฟพร้อมใช้นะครับ โฉนดพร้อมโอนนะครับผม ราคา2ไร่ไร่ละ350,000แล้วก็5ไร่ไร่ละ400,000เนี่ยครับจะเป็นราคาที่โฉนดพร้อมโอนนะครับแล้วก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับฟรีค่าใช้จ่าย พื้นที่นะครับ จะมีวิวภูเขานะครับประมาณเนี้ย นี่นะฮะ เดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปชมแปลง2ไร่นะครับ ครับผมเรามาชมกันต่อนะครับ ตอนนี้ผมพามาชม ตรงแปลง2ไร่นะครับที่ ไร่ละ 350,000นะครับ2ไร่จะ มีว่างอยู่ฝั่งนี้นะครับ3ล็อก1 2 3ฝั่งนู้นนะฮะด้านหลังทางนู้นจะเป็นถนนสาธารณะด้วยอีกเส้นหนึ่งนะครับส่วนฝั่งนี้ก็จะมีว่างอยู่เป็น3ไร่2ไร่แล้วก็2ไร่กว่าๆอีก3ล็อกนะครับ นี่นะฮะ ไฟฟ้าพร้อมใช้นะครับขยายเข้ามาให้เรียบร้อยหมดแล้วโฉนดพร้อมโอนนะครับแปลงนี้อยู่ที่ตำบลบ้านโขงอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะอยู่ไม่ไกลจากตัวตลาดสระกระโจมนะครับ ประมาณ2 กิโลก็ถึงตัว ตลาดสระกระโจมนะครับผม แปลงนี้สวยนะครับมีวิวภูเขาด้วยบรรยากาศดีบรรยากาศสวยนะครับ พื้นที่จะออกเป็นเนินนิดๆนะครับกำลังดีไม่มีคำว่าน้ำท่วมแน่นอนครับตรงนี้เขต ติดต่อกับจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมจะเดินทางไปกาญจนบุรีก็ไม่ไกลนะครับผม จะไปเส้นถนน33ก็แค่ประมาณ1 กิโล กว่าๆนะครับผม ครับผม ถ้าสนใจยังไงก็สามารถติดต่อเล็กได้นะครับเบอร์ 0863136257 นะครับผมหรือจะแอดไลน์ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้เลยก็ได้นะครับผม โทรมาพูดคุยโทรมาสอบถามข้อมูลกันนะครับหรือว่า อยากได้ข้อมูลเพิ่มก็แอดไลน์มาเลยนะครับผมโอเคนะครับผม ขอครับที่ติดตาม รับชมรับฟังกันนะครับถ้าสนใจที่สวยๆก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมเล็กนะครับอสังหาเพื่อการลงทุนนะครับสวัสดีครับ